วันพุธที่หนึ่งตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เราเริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะครับ เวลาผันผ่านไปเร็วนะครับ ตุลาคม เป็นเดือนของ แม่พระสายประคำ จึงเชิญชวนให้เราสวดสายประคำทุกวันนะครับ เพื่อขอพึ่งพระแม่ แม่พระแห่งสายประคำอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยส่องสว่างนำทางชีวิตเรา อย่างไรก็ตามในวันนี้พระศาสนาจักรคาทอลิกของเรานะครับ ฉลองนักบุญผู้ยิ่งใหญ่องค์หนึ่ง ซึ่ง เราก็รู้จักกันเป็นอย่างดี นั่นก็คือ นักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู หรือเราเรียกว่านักบุญเทเรซาแห่งลีเซีย หรือ ชื่อเต็มๆทางการของเธอก็คือ เซนต์เทเรสแห่งพระพักตร์พระเยซู ฉะนั้น แล้วแต่เราจะเรียกอย่างไรก็ตาม นั่นก็คือ Saint Thérèse Enfant Jésus นะครับ ก็คืออ่า อ่านักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซูนะครับ ก็เมื่อสัก สองสาม ปีที่แล้วนะครับ พ่อก็เคย แปลหนังสือเล่มหนึ่งประมาณสักสามร้อยเก้าสิบหน้าเลยนะครับ ที่เกี่ยวกับการทดลองในความเชื่อ ของนักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู หรือลีเซีย นะครับ นั้นเป็นการสนับสนุน ในการพิมพ์ ของ มาเซอร์อักแนทบุญรักษาศรีตระกูลนะครับ และคุณพี่ วนิดาอังสุพันธ์ที่อยาก ให้ถ่ายทอด ชีวิตฝ่ายจิตในเรื่องราวเกี่ยวกับการทดลองแห่งความเชื่อ ของ นักบุญผู้ยิ่งใหญ่ที่เป็นนักปราชญ์ของพระศาสนาจักร นะครับ วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีมากเป็นพิเศษ สำหรับชาวคาร์เมไลท์ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิง โดยเฉพาะอารามคาร์เมไลท์ ที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับ เพราะว่าเป็นวันที่ ฉลองการตั้งอาราม เป็นเวลาหนึ่งร้อยปีพอดี นะครับ ที่มาอยู่ในประเทศไทย อันนี้ก็ถือว่า เป็น เรื่องราวที่งดงามของพระศาสนาจักรนะครับ ขณะเดียวกันนักบุญเทเรซา แห่งพระกุมารเยซูนั้น ก็ได้รับเกียรติอย่างมาก จากบรรดา สุภาพสตรี ในประเทศไทยเองและทั่วโลกก็ว่าได้ที่ได้ใช้นามของเธอนั้น เป็นนามอุปถัมภ์นะครับ นั่นก็คือเวลาไปไหนมาไหนสุภาพสตรีหลายคน ก็ เรียกว่าปลื้มใจ ที่มีนามของนักบุญเทเรซาเป็นองค์อุปถัมภ์นะครับมากมายทีเดียว พ่อเองก็รู้จักหลายบุคคลทีเดียว ก็เวลาถามว่ามีชื่อนักบุญอะไรก็มักจะบอกว่าเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู ก็ด้วยความปลาบปลื้มนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่งดงาม นักบุญเทเรซามี ชีวิตอยู่ในช่วง ศตวรรษนี้เองนะครับศตวรรษปลายศตวรรษที่สิบเก้า และ ใน ช่วงศตวรรษที่ยี่สิบ อายุน้อยมากเลยนะครับ เธอมรณภาพ ในวันที่สามสิบกันยายน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับชื่อเต็มๆของเธอนั้นก็คือ มารีฟังซัวเทเรสมาแตง นามสกุลมาแตงนะครับ บิดาของเธอนั้น ชื่อหลุยส์และมารดาชื่อเซลีทั้งสองเป็นนักบุญนะครับหลุยส์กับมารีก็เคยไปบวชเหมือนกันแล้วต่อมาก็ ไม่ได้บวชนะครับแล้วก็แต่งงานกันก็มีลูกสาวอย่างเดียวเลย ห้าคนเนี่ยมีลูกสาวแล้วเข้าไปบวชทุกคน นะครับ และคนหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเน้นก็คือ ลูกคนนี้แหละ เทเรซาหรือเทเรสมาแต่งเนี่ยแหละ ได้เข้าอาราม คาเมนเนี่ย ได้รับการยกเว้นนะครับเพราะตอนนั้น อายุน้อยมาก เพียงสิบห้าปีเอง ซึ่งเป็นกฎของอารามก็ยังเข้าอารามเป็นนักพรตไม่ได้ แต่ด้วยพระประสงค์ของพระเป็นเจ้านะครับ เธอไปวอนขอนะครับในปีศักดิ์สิทธิ์ ขอพระสันตะปาปาเลโอที่สิบสาม ว่าขออนุญาตได้ไหมให้เข้าอารามพระสันตะปาปาก็บอกถ้าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าก็ได้เข้าแน่นอน แล้วก็ได้เป็น แล้วก็ยังอายุยังน้อยอีก นะครับอายุน้อยมาก ยี่สิบสี่ปีเนี่ยหลายคนก็บอกอุ้ย ทำไม เป็นแบบนี้ นะครับนี่แหละเป็นแผนการอันยิ่งใหญ่ และเธอเองก็ยังได้ เป็นนักปราชญ์ของพระศาสนาจักร เป็นองค์อุปถัมภ์ของบรรดาธรรมทูตทั่วโลก ฉะนั้นวันนี้ถ้าจะนำเรื่องราว ชีวิตของเทเรซาแห่งพระกุมารเยซูมาเล่าเนี่ยเล่าไม่จบหรอกครับ เพราะว่ามีหนังสือที่ท่านเขียนเนี่ยมากมายด้วยความอัจฉริยะ เป็นนักฌานวิทยา ที่เรียกว่าปฏิบัติจริงและลึกซึ้ง ชีวิตแนบแน่น กับพระเยซูคริสต์ ที่มีคำหนึ่งที่เรียกว่าคนปกติจะไม่เข้าใจ นั่นก็คือการเข้า วิวาอันศักดิ์สิทธิ์หรือการสมรส กับ องค์พระเจ้า เอ๊ะเราก็งงแหละเป็นคำเปรียบเทียบ และที่สำคัญสุดนั้นเกี่ยวกับเรื่อง การถวายตัวเองเป็นพลีบูชา เป็นเครื่องบูชา และแม้ว่าจะทนทุกข์ทรมานเท่าไหร่ นั้นก็เป็นมีแต่ความปีติยินดีฉะนั้นเทเรซาจึงตอบได้อย่างเดียว ก็คือ กระแสเรียกของเธอมีอย่างเดียวจริงๆเกิดมาเพื่อความรัก นะครับ มรณภาพด้วยวัณโรค อายุ ยี่สิบสี่ ปี ในคณะด้วยกันเนี่ย ก็ ไม่รู้จะพูดอย่างไร เวลาถามเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าเทเรซานั้น ก็หลายคนก็บอกไม่มีอะไรพิเศษ เรียบง่าย นิสัยของเทเรซานั้นใจดีนะครับ เงียบเหนียมอาย ไม่มีอะไร โดดเด่น แต่เห็นประกายความศักดิ์สิทธิ์ มีออร่าอย่างมาก แม้แต่คณะนักบวชนักพรตของเธอเนี่ย ก็ยังบอกว่าเวลาเธอตายไปนั้นก็ เรียกว่าอืมไม่ได้มีงานศพใหญ่โตอะไร มีญาติพี่น้องในครอบครัวและเพื่อนไม่กี่คนเอง ฝังศพเป็นแบบนั้น ตัว เอ่อเทเรซาเองนั้นเป็นผู้ที่เคร่งครัด ในการเจริญชีวิตการเป็นนักพรตนะครับ แม้จะต้องทนทุกข์ทรมาน และต่อสู้กับความเจ็บป่วยยาวนาน แต่เธอก็เพียรทนด้วยความยิ้มแย้ม ยอมจำนนกับชีวิต นะครับ และ ใน ในวิถีชีวิตนั้นเธอก็เป็นแบบเราธรรมดานี่แหละ ไม่ได้ มีเรียกว่า เรียกว่าความโลดโผนอะไรมากมาย ดังนั้นการเขียนเรารู้เรื่องราวของเธออย่างละเอียดเนี่ยบันทึกเกี่ยวกับจิตวิญญาณนะ จากการบันทึกของเธอที่ คุณแม่อธิการินี ได้ขอให้เธอบันทึกเอาไว้ นั่นก็คือแม่อธิการินีนั่นก็คือ พี่สาวของเธอนั่นเองนะ อยู่ในอารามนั้นไม่ง่ายนะครับ บรรดานักพรตด้วยกัน ก็ ยังคิดเลยว่า เทเรซานั้นนะก็คงจะอยู่สุขสบายมีเส้นมีสาย เพราะพี่สาวเป็นอธิการินี แต่หารู้ไหมว่าเธอทรมานมาก พี่สาวก็กลัวเป็นที่สะดุดแหละ จึงบอกให้เทเรซานั้นใช้ชีวิตแบบ low profile ที่สุดเลย ก็คล้ายว่าพูดง่ายๆว่าใช้ชีวิตแบบต่ำต้อย แทบจะไม่มีคนเห็นเลยนะครับ และแม้กระทั่งบวชนะครับ ก็ไม่ได้ถวายตัวปฏิญาณตัวเป็น เป็นนักพรตแบบสมบูรณ์แบบนะครับ เพราะว่าก็พี่สาวก็เกรงอยู่เหมือนกัน ว่าคนจะคาริหาคารหานินทาให้สิทธิพิเศษกับน้องสาว เทเรซาก็เป็นเพียงโนวิสนะครับ แค่นั้น เธอก็บันทึกเรื่องราว เรื่องราวหนังสือที่สำคัญสุดก็คือ Story of a Soul หรือว่าเรื่องราวแห่งจิตวิญญาณดวงหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนหลังก็ได้ตีพิมพ์แบบเรียกว่า อื้อหือ เรียกว่าพูด พูดไม่ถูกเลยว่าเป็น สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์หลังจากความตายของเธอนั้น หนังสือที่เธอเขียนนั้นจึงแผ่กระจายไปทั่วโลก ชีวิตเล็กๆที่คนไม่สนใจเนี่ยแหละนะครับ ก็เรียกว่าเป็นสารไปถึงพระศาสนาจักรแบบสายฟ้าแลบเลย ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่นักบวชฆราวาส บิชอป บาทหลวงอะไร สามเณร ปัญญาชน ทั้งหลายก็ต่างคนต่างก็ทึ่งกับชีวิตกับงานเขียนทั้งหลายทั้งปวง เธอเขียนขึ้นมาเนี่ยจากจิตวิญญาณที่เรียกว่าประสบการณ์จริง ความสัมพันธ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแนบแน่น ถึงกับเรียกว่าเธอเข้างานวิวากับพระเจ้าซึ่งเข้าใจยากนะครับ เพราะว่าเป็นภาษาของนักฌานวิทยานะครับ ที่อย่างที่พ่อบอกอะพ่อได้รวบรวมแล้วก็ได้แปลหนังสือเล่มนี้ขณะที่แปลนั้นก็ยังไม่สู้เข้าใจ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งอย่างอย่างอย่างมากทีเดียว ที่จะยากที่จะเข้าใจได้นะครับ แล้วก็ในสองปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบสาม นั้นเป็นปีครบรอบเรียกว่าชาติการหรือว่าวันคล้ายวันเกิด หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีของเทเรซานะครับ เธอเกิดเมื่อวันที่ สอง มกราคม หนึ่งแปดเจ็ด สาม ฉะนั้นก็เพิ่งจะฉลอง ชาติการไป แล้วก็และวันนี้ก็ได้คิดถึงวันที่เธอ มรณภาพไปและเป็นนักบุญที่ ยิ่งใหญ่ที่สุด นะครับ ถ้าใครสนใจก็อาจจะ ไปขอหนังสือเล่มนี้แต่อ่านต้องบอกเลยนะครับ เข้าใจยากมาก เป็นเกี่ยวกับชีวิตของท่าน เป็น บริบทของศาสนาจักรในยุคศตวรรษที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยุ่งยากมาก พูดถึงวัยเด็กของเขาของเทเรซา โรคภัยไข้เจ็บของเทเรซา รอยยิ้มอัศจรรย์ต่างๆ ที่เทเรซาเห็นรอยยิ้มจากพระแม่มารีอะไรต่างๆ การเข้าสู่อารามคาแมน ชีวิตในคาแมนนี่ไม่ง่าย ไม่ง่ายนะครับ ถูกกลั่นแกล้งก็มีอะไรต่างๆนะครับ สิ่งที่ เข้าใจยากก็คือ เธอพยายามอธิบายว่าเธอเป็น เหมือนกับ เครื่องบูชาแห่งความรัก อันทรงเมตตาของพระเจ้าเข้าใจยากมาก แล้วก็ สิ่งที่มีค่าที่สุดนั้นก็คือ งานเขียน ของท่านแม้เป็นบทละครเป็นคนที่มีพรสวรรค์สูงนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่มีอารมณ์ดีอารมณ์ขัน เป็นนักกวีนิพนธ์ โอ้โหเหลือเชื่อ นะครับและบทสนาสนทนาสุดท้ายชีวิตเธอนั้นสำคัญมาก และก็เธอได้เล่าต่างๆเรื่องราวต่างๆมากมาย เอกเอกสารการเจริญชีวิตสำคัญที่สุด ของเธอนะครับหลักคำสอนสำคัญที่เธอยึดมากเลยนั่นก็คือ พระคัมภีร์ ในยุคนั้นหนังสือศักดิ์สิทธิ์ก็หนังสือศรัทธาก็คงไม่เยอะแหละ เธอจึงใช้หนังสือจำลองแบบพระคริสต์เป็นหลัก แล้วก็คำสอนจากบิดามารดาที่ถ่ายทอดมา แต่หัวใจสำคัญที่สุดนั้นก็คืองานเขียน ของ คุณแม่เทเรซาแห่งพระพระเยซูนะครับก็คือ เทเรซาแห่งอาวิลา และก็จากหนังสือทั้งหมดนบุญจรแห่งไม้กางเขน นี่แหละครับก็คือเป็นหัวใจสำคัญในการเจริญชีวิตแต่ละวัน และที่สำคัญนั้น เธอเผชิญกับการทดลองเพื่อชำระวิญญาณให้บริสุทธิ์ได้อย่างไร ถ้าภาษาทางพุทธก็คือการปล่อยวาง ปล่อยวางอย่างสิ้นเชิงด้วยนะครับ อันนี้หัวใจสำคัญก็เป็นเรื่องราวของนักฌานวิทยา และการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอนั้น ต้องเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น ที่จะต้องเป็นผู้เปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ อันนี้ก็เลยเพราะเพียงแต่ว่าสรุปว่านักบุญผู้ยิ่งใหญ่นั้น เขาต้องผ่านความมืดมน และเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ถึงมองความทุกข์นั้นเป็นความรัก ฉะนั้นความทุกข์จะทำร้ายเธอไม่ได้เด็ดขาดเลยในชีวิตนี้ หนีไม่พ้นนะครับ การที่เผชิญความทุกข์ในชีวิต แต่เธอผ่านไปได้ยังไง ฉะนั้นเธอกลายเป็นนักบุญผู้ยิ่งใหญ่ เป็นนักปราชญ์ของพระศาสนาจักร ขณะที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์มากมายที่ไม่ต่างอะไรกับพวกเราในปัจจุบันที่ต้องเผชิญสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ การทดลองนี่แน่นอน การถูกกลั่นแกล้งนะครับ ความรู้สึกที่เราไม่อยากจะเชื่ออีกต่อไปวันนี้นะครับ การถูกทดลองเรื่องความเชื่อนั้นไม่เว้นใครเลย แม้ว่าชีวิตเทเรซานั้นจะแลดู เอ่อเรียกว่าครุขระ แต่เธอก็ยังแน่วแน่ในความเชื่อ หนทางชีวิตของเธอนั้นเนี่ย แลดูว่าเอ่อไม่มีอะไรพิเศษแต่ก็คดเคี้ยวมืดมน แต่เพราะความเชื่อและความหวังและความรักนี่แหละนำชีวิตของเทเรซาแห่งพระกุมารเยซูนั้น ไปสู่ความเป็นอมตะ ก็คือสรุปง่ายๆว่า คล้ายๆกับการสมรสกับพระเยซูคริสต์อย่างสมบูรณ์ อันนี้แล้วเห็นจากงานเขียนของเธอเท่านั้น พ่อไม่รู้จะหยิบยกตอนไหนทีเดียวมามาบอกให้ฟัง แต่หลายคนก็บอกว่าทำไมเธอตายไว แต่เธอกลับยินดี โอ้เมื่อไหร่จะจบชีวิตเพราะอะไรครับ เพราะว่าเธอเห็นภาพอนาคตแล้วล่ะ ว่าการทำงานจะได้ผลยิ่งใหญ่ที่สุดนั้น ก็คือการขึ้นไปทำงานในสวรรค์ ฉะนั้นแม้วันนี้เนี่ยดวงจิตดวงวิญญาณเนี่ยความเป็นนักบุญที่ยิ่งใหญ่ของเทเรซาก็ยังก้าวเดินอยู่กับเรา ปรากฏปรากฏตัวท่านอยู่กับเรากับศาสนาจักร เพราะท่านเห็นแล้วว่าท่านต้องการที่จะจบชีวิตในโลกนี้เพื่อที่จะ ได้อยู่ในสวรรค์และอยู่เคียงข้างเราทำงานใกล้ชิดเรามากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กับบรรดาธรรมทูต ในการประกาศข่าวดีของพระเจ้า เธอจึงได้รับ ฉายาว่าเป็นองค์อุปถัมภ์ของประเทศมิสซัง แบบเดียวกับฟรานซิสเซเวีย ฉะนั้นเธอไม่เคยเดินทางไปไหนอยู่ในอารามที่ลีเซเออร์นั่นแหละ แต่ทำไมเหมือนกับเป็นคนเดินทางทั่วโลก ฉลาดมากนะครับ เธอติดตามข่าวคราวทั่วโลกเนี่ยรู้ไปหมด นะครับวันนี้พ่อก็เลยบอกแบบนี้ เราจึงเรียกว่าหนทางชีวิตของเธอนั้นเป็นชีวิตที่ เรียกว่าหนทางแห่ง กุหลาบน้อยหนทางเล็กๆความศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นทุกวันก็คืออย่างนี้ครับ เรานั้นแหละอยู่ชีวิตธรรมดา ธรรมดาที่สุดแต่มันต่างก็คือถ้าเราทำสิ่งธรรมดา ให้เกิดจากหัวใจแห่งความรักในพระเยซูเจ้า ก็เพียงเท่านี้เอง ยากนะครับ การที่เรา คิดว่าโอ้โหการจะเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์นั้นต้องไปทำสิ่งยิ่งใหญ่แต่เทเรซาบอกแบบเด็กๆเลย ทำอะไรด้วยหัวใจซื่อบริสุทธิ์ แค่นั้น ศักดิ์สิทธิ์วันนี้ขอนักบุญเทเรซานะครับซึ่งเป็นอุปถัมภ์ของ หลายท่านทีเดียวพ่ออยากจะเอ่ย ทุกท่านเลย แต่คิดว่าเอ่ยไม่ได้แน่นอน นะครับเพราะว่า เทเรซา มาก มากมาย นะครับก็สวดให้ทุกคนมากเป็นพิเศษ อย่างน้อยคนใกล้ตัวพ่อนะครับ ก็พี่สาวพ่อก็เทเรซา คุณเทเรซารัตนาวิชยาคุปก็เทเรซา มาเซอร์เทเรซาที่สถานทูตวาติกันก็เทเรซา นะครับคุณป้าป้าแต้มกัลยาก็เทเรซา น้องฟ้าเจ้าหน้าที่สถานทูตวาติกันก็เทเรซาฉะนั้น เทเรซาจนเก่าไม่จบ คุณมนก็เทเรซา ฉะนั้นโอ้โหยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ที่สุดแหละไม่รู้จะบอกยังไงคิดว่าจะเป็นนามรองจากมารีอาพระแม่มารี ที่มีคนใช้เป็นนามองค์อุปถัมภ์นะครับฉะนั้นก็ขอนักบุญเทเรซาก็ช่วยอย่าลืมนะครับเดือนนี้เป็นเดือน พระแม่มารีนะครับเดือน เดือนสายประคำศักดิ์สิทธิ์พลังอันนี้ยิ่งใหญ่ เราต้องสำเร็จได้รับชัยชนะในโลกนี้ทุกจุดประสงค์ นั้นเราเริ่มต้นในเดือนตุลาคมนะครับ ให้เป็น เดือนที่มีความหมายในชีวิตเหลืออีกสามเดือนก็จะสิ้นปีแล้ว ฉะนั้นทุกวันเราจะไม่ให้เวลาผ่านพ้นไป โดยเฉพาะ วันนี้ถ้าเราเผชิญกับความทุกข์ความยากลำบากในชีวิต ขอนักบุญเทเรซาวิงวอนพระเจ้าในสวรรค์เพื่อเรา ขอพระแม่มารีแห่งสายประคำศักดิ์สิทธิ์เพื่อชีวิตของเรานะครับ ขณะเดียวกันพ่อก็ภาวนา สำหรับ ผู้ที่เจ็บป่วยทุกคนนะครับ ผู้ที่กำลังถูกการทดลอง เพราะว่าตัวเทเรซาเนี่ย ได้รับการทดลองแห่งความเชื่อ จนนับครั้งไม่ถ้วน ฉะนั้นเราก็เหมือนกันถูกการผจญถูกทดลอง แห่งความเชื่อมากมายนะครับ เราก็วอนขอตรงนี้นะครับ ขณะเดียวกันก็ภาวนาสำหรับบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ วันที่หนึ่งตุลาคมและผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคมทุกๆท่าน พ่อดังที่บอกตั้งแต่ต้นภาวนาสำหรับชาวคาร์เมไลท์ ไม่ว่าฝ่ายชายฝ่ายหญิงทุกอารามในประเทศไทยและทั่วโลก ทั้งทุกคน นะครับ ขอให้วันฉลองยิ่งใหญ่นั้น ได้อยู่กับพวกท่านและกับชาวเราทุกคน เป็นเสาเข็มเป็นเสาเอก ที่อยู่เบื้องหลัง ของพระศาสนาจักรที่หลายคน ไม่รู้นะครับงั้นพ่อเองก็ขอให้ท่านได้ภาวนาให้พอบ้างให้พ่อด้วย พ่อภาวนาวันนี้ด้วยสำหรับบุคคลที่ฟังเทศน์ฟังธรรมทุกคนนะครับ ขอให้ได้รับพระพร อย่างล้นเหลือจนเกินกว่าที่เราจะคิด จากนักบุญเทเรซานะครับ และจุดประสงค์อื่นๆมากมาย ขอพระเจ้าประทานพร อาเมน